สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เรามาให้ดาวโจนส์ค่ะ ดาวโจนส์สิบบนของเขานะคะ สิบบนก็อยู่ที่ ห้าหกศูนย์หนึ่ง ห้าหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดค่ะ นะคะ เด่นๆของเขานะคะสิบบน ขอให้มาตามนัดจัดให้แปดชุดนะคะ เด่นๆ ห้าหนึ่งนะคะห้าเจ็ดค่ะ ห้าหนึ่งห้าเจ็ดหกหนึ่ง หกเจ็ดค่ะ แล้วก็ห้าสี่ ห้าสี่หกสี่นะคะ ห้าศูนย์หกศูนย์นะคะ ก็แปดชุดเด่นๆเจาะนะคะ แปดชุดเด่นๆเจาะก็มาให้สามชุด ห้าหกเจ็ดนะคะ ห้าหกหนึ่งนะคะ เจ็ดคือหนึ่งหนึ่งคือเจ็ดห้าหกศูนย์หนีมาศูนย์นะคะ แล้วก็หกห้าสี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ จับให้ประมาณนี้นะคะ ฟัน สายรูดห้ารองหกนะคะ ตัวนี้ ฟันห้ารองหกขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บุญมาวาสนาเกิดนะคะเนี่ยตัวหนึ่งก็คือ ห้าศูนย์เจ็ดค่ะ ก็เด่นเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าศูนย์มาก็มีอยู่สองคู่นะคะ นี่ สองคู่นะคะที่เด่นๆนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดนะคะ บ๊ายบาย